ซีรีส์สันติภาพตอน พลังจากบรรยากาศความทรงจำดีๆ ในแต่ละวันชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยปัญหามากมายที่ต้องเผชิญหน้า จนบางครั้งอาจทำให้เราโหยหาบรรยากาศแห่งความสุขและความทรงจำดีๆ ที่เคยมีในอดีต แต่รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วเราทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ดีๆ ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต และมันนี่แหละคือแหล่งพลังงานชั้นดีที่เราสามารถนำมาใช้เป็น พลังขับเคลื่อนเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ วิธีสร้างสันติภาพจากความทรงจำดีๆ หนึ่ง ตั้งสติและครอบครองความสุข เมื่อเราเผชิญกับปัญหาสิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งสติ เพราะสติจะช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริง ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบ และหากเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะสามารถครอบครองความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม สอง มีหัวใจแบบสาธารณะ บ่อยครั้งที่เรามองข้ามเรื่องพื้นฐานง่ายๆไป เพราะเราติดอยู่กับมุมมองของตัวเอง แต่ถ้าเรามีหัวใจแบบสาธารณะที่มองเห็นผู้อื่นมองเห็นส่วนรวมเราจะสามารถปล่อยวางปัญหาเล็กน้อยไปได้ง่ายขึ้น และแม้แต่ปัญหาใหญ่ๆ ก็จะไม่ทำให้เรากังวลมากนัก เพราะเราเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว สาม สร้างความไว้วางใจให้กันและกัน หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราขาดสันติภาพคือการขาดความไว้วางใจ ซึ่งมักเกิดจากความทรงจำเก่าๆ หรือเรื่องราวร้ายๆ ที่เราเคยรับรู้มาแม้จะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของเราก็ตาม ดังนั้นการเลือกที่จะเชื่อมั่นในความดีของผู้อื่น และไม่ยึดติดกับอดีตจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ สี่ เชื่อมั่นในความดีของตัวเอง จงจำไว้เสมอว่าคนดีสวรรค์คุ้มครองหากเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีจงวางใจในความดีของตัวเอง และถ้าหากเคยหลงผิดทำสิ่งที่ไม่ดีไป ก็แค่กลับใจเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่าปล่อยให้อดีตมาบั่นทอนอนาคตของเรา เพราะเมื่อเราสลัดความมืดมนในอดีตออกไปได้ เราก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีได้อย่างแท้จริง สรุปแล้วไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องราวแบบไหน ชีวิตเป็นเรื่องเดียวกัน การมีชีวิตที่ดีจึงมีข้อปฏิบัติที่เหมือนเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือการดึงพลังจากความทรงจำดีๆ มาเป็นแรงบันดาลใจตั้งสติให้มั่นและเลือกที่จะเป็นคนดีเพื่อสร้างสันติภาพในจิตใจของเราเองและรอบตัวเรา